เอาละสวัสดีทุกท่านทุกท่านผมมาอยู่ในเกม Into the Dead ภาคสองนะครับผม โอเค เฮเลน เจมอยู่หรือเปล่ามันกำลังมาใช่ไหมเออข้ามทิ้งเลยครับรออะไร อืมเอ่อ อืม คือตอนแรกๆที่ผมอัดไว้อะคือไฟล์มันหาย ไม่ดิคลิปมันหายอะ ผมก็เลยต้องมาเอามาแค่ไฟล์ตอนสุดท้ายอะมาเฉยๆโอเค แตะถุงเพื่อค้น ชึบลูกระเบิดได้สามอัน อ๋อก็ที่วัดได้อยู่ที่แปลวัดได้นะท่านผู้ชม เรียบร้อยปลดล็อกอันนี้แล้ว ก็ เล่นเล่นอีกด่านหนึ่งนะครับผมซึ่งด่านนี้แหละเป็นด่านนรกเพราะว่ามันมี สิ่งที่เรียกว่าเครื่องตัดหญ้าให้เราใช้นะครับ เอ๊ะหรือว่าไม่มีวะเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ ซึ่งใครที่อยากดูเอ่อ เรื่องเอ่อตอนแรกๆด่านแรกๆเดี๋ยวผม จะ ไม่ย้อนดูให้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะต้องไปลองไปดูคลิปของคนอื่นนะครับผม โอเคนะเพราะไฟล์มันหาย โอเคนี่แหละด่านที่ต้องต้องใช้เครื่องตัดตัดหญ้า เอ้ยไอ้ตรงควันนั่นใช่เลยใช่ไหมใช่ใช่ ใช่นั่นไงจริงด้วย ผมผมเคยเล่นเกมนี้ผมเคยเซียเซียนเกมนี้มาก่อน อืมอืมเอาโดนฮึบ ตายค่ะที่ เฮ้ยใช้กดค้างโอเค กดค้างจำได้ฮึบปุ๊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 บก็มาดิครับซอมบี้หน้าไหนก็ไม่กลัวครับผมมีเครื่องตัดหญ้าโนหนึ่ง ฮึบ เฮ้ยฟุบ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 ตายให้หมด เออพอใครถามว่าทำไมพี่ไม่เล่นภาคหนึ่งภาคหนึ่งมันไม่มีอะไร นอกจากฆ่าซอมบี้เก็บเก็บคะแนนซอมบี้อ่ะแค่นี้แหละ อืม อุ้ยเกือบเกือบ เกือบโดนกิน เอ่อ แต่ด่านนี่แหละเป็นด่านที่มันจะมีทุ่งหญ้าที่มันโคตรอันตรายอ่ะคือมันต้องกดยิงไปมั่วไม่ไม่รู้ ไม่ต้องคือถ้าเอาดีๆต้องนำบาระเบิดเข้าไปในหญ้าก่อนเพื่อเช็คความปลอดภัยอ่ะ อืมมันจะมีป่าวะหญ้าเนี่ย น่าจะไม่มีหรอกมั้ง โอเคไอ้ทำงานมันนี้แหละเอ้ยยังไงไอ้ด่านหญ้านี่แหละความยากแบบคูณสิบผมต้องผ่านมันมาให้ได้นะครับผม เอ่อ ปรึบ สวย ต้องเนี่ยเขาต้องยิงอย่างเงี้ยเนี่ย โอเค นานนี้น่าน่าจะได้อยู่เพราะเป็นบทที่หนึ่งไง ลมหายใจอันว่างเปล่าหรือเปล่าว่าไม่รู้อะ ฮึบ ปืนกลคือปืนแบบคือ the best คือแรงมากๆกับซองพกอะเดี๋ยวถ้าอัพเป็นซองยาวแล้วก็อัปเกรดเป็นปืนกลที่ดีกว่านี้ผมผมเชื่อผมบอกเลยนะว่าอันนี้เป็นอะไรที่โกงแบบแบบโกงแบบโกงแบบซอมบี้ต้องร้องขอชีวิตเลยอะ โอเค ผมผมว่าไอ้ที่พวกพวกซอมบี้พวกเนี้ยมันเป็นภาคต่อแน่นอนนะผม ถ้ามันดังอะนะเออเกือบ สามคนไปเลยครับ อืมผ่านสักทีผ่านได้ไหมผ่านผ่านเรียบร้อย <coughs> เฮ้ยเล่นเกิดอะไรขึ้นได้โปรด เจมพูดเจมคือตัวเอกที่เราเล่นนะ ฉันฉันอันยิง เออ เออเออเออโอเคกันอ่านอย่างเงี้ยกัน คือเขากลายร่างเป็นซอมบี้ผมอ้าวผมจะบอกเรื่องนะ คือพ่อของไอเฮเลนนะมันกลายเป็นซอมบี้เฮเลนก็เลยต้องฆ่าเขานะครับ นี่แหละเรื่องเนื้อเรื่อง ซึ่งเกมนี้ถือว่า ถ้าเกมนี้เขาทำมาดีนะผมเชื่อว่ามันต้อง เอ๊ะเอาจริงๆมันก็ทำมาดีอยู่แล้วแหละสมัยก่อนผมเล่นบ่อย อ่ะมา รอโหลดรอโหลด ฮึบ ชึบอ่าเรียบร้อยผมว่าแค่หนึ่งภารกิจก็พอแล้ว โอเคฮึบโอ้เรื่องกระสุนปืนจู่โจมไรเฟิลเนาะ โอเค ตอนนี้ โอเคเปิดกล่องฮึบนี่ไงซองที่ผมบอกอะซองที่ผมบอกว่าเก่งมากๆโอเคเดี๋ยวไปอัพของก่อน เออไม่เอา โอเคงั้นก็ขอไป งั้นเดี๋ยวผมจะมาต่อนะครับผมว่าอ่าเนื้อเรื่องหน้าบทที่หนึ่งบทที่สองจะเป็นยังไงงั้นคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย